เป็นการเรียนทำเว็บไซต์ภาษาคนที่เข้าใจง่ายมากใน 1 วันก็คือทำได้เลย การเป็นเจ้าของธุรกิจมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง เราจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเว็บไซต์เลยไม่ได้ค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การเรียน WordPress ให้ฟังค่ะ เราเรียนกับ SiAMFOCUS.com นะคะ ที่เราเลือกเรียนกับที่เนี่ย เพราะเรารู้สึกว่าเราเสียเงินเรียนไปแล้วอะทุกคน เราไม่อยากได้แค่ทฤษฎี เราอยากได้ประสบการณ์ด้วย ก็เลยต้องเรียนกับคนที่รับทำเว็บไซต์จริง ๆ เริ่มแรกนะคะ เขาจะบอกข้อดีข้อเสียของ WordPress ก่อน แน่นอนว่าข้อดีมันเยอะมากๆนะคะ แต่เราก็จำเป็นมากๆเหมือนกันที่จะต้องรู้ข้อเสียของมันค่ะ แล้วใน 1 วันเขาสอนอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นการติดตั้ง WordPress บน hosting ของคุณค่ะ แล้วก็มีการสอนเลือกธีม เพิ่มปลั๊กอิน สร้างเนื้อหากับเว็บไซต์ของคุณ เช่น บทความ รูปภาพ วิดีโอนะคะ แล้วก็การปรับแต่งรูปแบบเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็มีการทดสอบเว็บไซต์ในเรื่องของประสิทธิภาพ แล้วก็ความเร็วด้วยนะคะ คนที่สอนเราชื่อว่าพี่ตั้มค่ะ เขาเป็นเจ้าของ SiAMFOCUS นะคะ เป็นนักทำเว็บตัวจริงที่มีประสบการณ์มากว่า 20 ปี ถ้าใครสนใจอยากเรียนทำเว็บไซต์แบบเข้าใจง่ายใน 1 วัน ลองเข้าไปดูที่ siamfocus.com ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ตรงนี้นะคะ